สวัสดีครับผมนายธนภัทร ตินาอยู่ระดับชั้นปวสหนึ่งครับ นับสองกลุ่มที่สามครับวันนี้ผมจะมา
ไม่เหนื่อยเหนื่อย
ที่หายตั้ม
สาธิตการใช้วาล์ว ความดันสองทางเข้าคุมระบบสูบ
นอนนอนไปสู้ไหวก็นอน
สองทางนะครับ
ยังหาย
เราจะมาเริ่มต่อเลยนะครับผม
สามตัว
นี่นะครับผม
ฟิกแล้ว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 
ต่อขั้นตอนแรกนะครับต่อสามทางนะครับ
หาย มือหาพอแล้วหาย
เพื่อให้ง่ายต่อการต่อนะครับ
กล้ามาเดี๋ยว
ทำได้
ไปเล่นอย่างเราเดอป้ามาหานี่
ตามตาม
ไปไป
สิบนาทีไง
นี่นะครับ
พี่ไม่ได้แบน
เราอย่างเงี้ยกลางเขาเลย
แต่ถ้ามีเบ้าดำอ่ะชิวๆอยู่ละ
ต่อสามทางนะครับ เข้าสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ
แม่งบอมีเบ้าดำไอ้เหี้ย
แตก
มันต้องไปไฟอ่ะมันต้องไปไฟอ่ะ
ไปบ่
ของมันมาไม่ค่อยเลย
เอาไปลุมนะเอาไปลุมนะ
ออกสู่ ออกจากวาล์วที่หนึ่งนะครับ
ต้นเกมแม่งโคตรน้ำอ่ะมาห้านี่
เข้าไปที่
บอกให้เล่นสาม
วาล์วความดันนะครับ
ขึ้นมาสักสามถึงสี่เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นมาว่าไง นครไม่กระดังนะพ่อไม่หาย
มาเร็ว
ขิงละโอ้ อ้าวเนี้ยอ้าวเนี้ย
เออ ผ่านแล้วมันเสียทีกันเลยที่ที่มันอยู่หลังไง
เด็กก่อนแล้ว
ออมเล่นเหรอ
มันน้ำลงว่ะ
รอกันกลางกันกลางไฟกลางไฟกลาง
ออกจากวาล์วตัวที่สองนะครับ
นาคอสโดนเข้าขวา
เข้าสู่วาล์วกันกลับนะ
ตอนนี้ทำไมอะต่อไป
ออกจากสวิตช์ที่สามนะครับผม
มามามามังกรมามังกร
ต่อสามทางนะครับเข้าสวิตช์ที่สามนะครับ
ปลานะพ่อปลานะพ่อปลา พ่อมาปะ
ออกนะครับ
ใครเล่นนะ
จากสวิตช์ที่สามนะครับ
มันอยู่ที่ใกล้หินมันที่ใกล้หิน
เข้าวาล์วความดันนะครับ
มันอยู่ข้างไง
ตัวที่สองนะครับ
ตายตายตาย
ฝั่งขวานะครับ
โดนดอกโดนดอกโดนดอกไปกันเลย
ล่าล่าล่า
กันลูกบน
ต่อจากวาล์วความดันตัวที่หนึ่งนะครับ
ไปเลย
เข้าวาล์วตัวที่สองนะครับฝั่งซ้ายนะครับผม
อันบนเหรอ อันบนเหรอ
ไปไปกันไปกัน
เลย
โอ้ยเอาเหมือนกัน
แล้วนะครับผม ต่อจากวาล์วตัวที่สองครับวาล์วความดันครับเข้ากระบอกสูบสองทางครับ
กลางกลางกลางอาตีละอาตีละ
รูที่หนึ่ง
บอกไปดีก้าอาตี
แล้วเราก็มาต่อสวิตช์ตัวที่สี่นะครับผม
เออนะคนละตัวเนี่ย
มาตาย
ต่อลงเข้าไปเลยนะครับ
เจ๊ตายแล้ว
บนเสีย โดนเลยโดนเลยโซโล่อะ
ต่อจากสวิตช์ที่สี่นะครับ
มั่วมั่ว โอ้ฮะเป็นเด็กเขาของ
เข้าสู่กระบอกสูบสองทางนะครับ
ครับ
เนี่ยแบบนักคอดของเกินละ
ครับผม เราก็จะมาเริ่มการทดลองเลยนะครับผม
ของชิ้นแล้วนะ กลางเสียแล้วนี่
การทำงานของวงจรครับ ครับ สองสาม ขออภัยนะครับที่สายหลุดนะครับ
เราบอกว่าเข้าไฟด้วยเข้าฝั่ง
การทำงานนะครับ
ไอ้โดนน้ำเหรอ
กดสวิตช์ที่หนึ่งกดสวิตช์ที่สองครับ จะยังไม่ทำงานนะครับ ต้องกดไปที่สามนะครับ
อุ้ยโดนยุ่ยเหี้ย แดนเถอะ
กระบอกสูบก็ทำงานนะครับ แต่ไม่กลับนะครับต้องกดสวิตช์ตัวที่สี่นะครับ
ยุ่ยจะบอกคุย
เอออี
เพื่อให้กระบอกสูบกลับนะครับผม
ไอ้เหี้ยโหดชิบหายแล้วตัวเล่นโคตรเป็นนะ
แต่ถ้าเรากดสวิตช์ที่สี่นะครับ
กระสุนได้ไหม
โอ้เฮ้ย
ไม่สวิตช์ที่สามนะครับไม่สวิตช์ที่สองไม่สวิตช์ที่หนึ่งครับ
เหลี่ยมาไอ้เหี้ยนี่
มันก็จะไม่ทำงานครับเพราะเราจะต้องกด
มาแล้ว
บ้านเมื่อกี้เล่นยูยังบ้านนะ
สามสวิตช์นี้ก่อนนะครับสองสวิตช์นี้ครับ
มาแข่งอีกที่
ต้องกดสวิตช์ตัวที่สามนะครับ
เอส
กินครับไปออฟแล้ว
กดสวิตช์ตัวที่สี่ครับเพื่อหยุดการทำงานนะครับครับ
ฮะไดมอนด์ไอ้เหี้ย
เออเจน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 
ผมก็